สำนักบริหารการทะเบียน กรมการปกครอง วันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายบรรจบจันทรัตน์ รองอธิบดีกรมการปกครอง เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง การขอแปลงสัญชาติเป็นไทย การขอถือสัญชาติไทยตามสามี และการขอกลับคืนสัญชาติไทย ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวินัสศรีสุข ผู้เชี่ยวชาญด้านสัญชาติและสถานะบุคคล และนายพิธาสวงจันทร์ฉายฉัตร ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการบริหารงานทะเบียน เข้าร่วมในการประชุม เพื่อให้คณะกรรมการพิจารณากลั่นกรอง
เกิดที่ไต้หวันไทจงครับไทจงครับ ต่อครับ เอ่อแต่ว่าเรามาเมืองไทยประมาณเอ่อสามสิบสองปีนะครับ
หนูหวยทีคุณเหวียนค่ะ เกิดที่จังหวัดฮาติงเวียดนามค่ะ เข้ามาเมืองไทยปี สองพันสี่ ค่ะ
คำขอถือสัญชาติไทยตามสามี ผู้มีสัญชาติไทยของหญิงต่างด้าว จำนวน สิบสอง ราย และพิจารณากลั่นกรองคำขอแปลงสัญชาติไทยของคนต่างด้าว จำนวน สามสิบสาม ราย ณ ห้องประชุมบัวแก้ว สำนักบริหารการทะเบียน อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี